บ่มีพลาดจักงวด คันเดียว คันหลายๆ ตัวนี่ นี่ตัวเดียวโคโลโคโลเนาะ เพิ่นก็มามื้อนี้
โอ้
เพิ่นกำลังมาขึ้นรถอยู่
เพิ่นบ่สบาย
เพิ่นบ่สบาย เพิ่นเป็นขาอ่อน โอ้ ก็เลยพ่อก็เลยพาไปโรงพยาบาล
อ๋อ
พ่อก็เลยพาเราเพิ่นไปโรงพยาบาล ไปนอนโรงพยาบาลก็เลย หมอเลยสั่งให้ออก บัดนี้ก็เลยไปหาเอาอยู่อย่างนี้ ขึ้นกำลังก็ขึ้นรถอยู่ว่าซั่นมั่งอันย้อน เขาโทรมาหา
โอ้
ก็เลยแล้วสิฝันจังใดก็บัดนั้นยังฮู้ แต่ว่าเราก็นอนนี่มันก็ฝัน มันก็เข้าของเราเรื่อย
โอ้ เพิ่นนอนอยู่กุฏิ
นี่หลังนี่แหละนี่
โอ้ กุฏิเพิ่นนอนนี่
แม่น
ฝันจังใดก็ต้องรอฟังนำกัน
แม่น บ่ จังรอฟังนำเพิ่น แต่ว่ามันก็รอพุ่นละ คันแม่นอีหลีมันก็จะใกล้มื้อพุ่นละ
มอๆ ส่วนมาก
แม่น
อ๋อ
ก็ต้องกลับมาใหม่อีก ขนาดนั้น
จังมาใหม่
รอพุ่นละวันที่ 20 กว่าพุ่น 27 28 ไปพุ่นละ
มอๆ เลย แม่น เอาแบบเม็ดเดียวจังๆ เลย
แม่น
เลขบ่หลายตัวพี่น้องเนาะ คุณพ่อบอกว่าเลขบ่หลายตัว
บ่หลาย บ่ได้เป็น บ่ได้เลขล็อกคือเขาเจ้านะ <laughs> ไม่ คันเว้าวันผมเว้านั่น
เออ
คันผมเฮ็ดล็อกคือเขาเจ้า ผมเข้าคู่งวด
เออ เขาจะเอาหลายๆ
คัน 10 กว่าตัวคือเขาเจ้าเข้าคู่งวด
เออ
บ่มีพลาดจักงวด คันเดียว คันหลายๆ ตัวนี่ นี่ตัวเดียวโคโลโคโลเนาะ
เพียงแต่ว่าสิกลับบ่กลับแค่นั้น
เพียงแต่กลับบ่กลับเท่านั้น
สิขึ้นบนลงล่างก็ไม่รู้
ขึ้นบนลงล่างเท่านั้น มองมัน บ่เคยให้หลายตัวจักเทื่อ ตัวเดียว ตัวเดียวปวดๆ ไปเลย ถืกก็ถืก บ่ถืกก็บ่ถืกไปเลย
เอาพี่น้องเด้อเนาะ เดี๋ยวจะมาติดตามให้โค้งสุดท้าย
จังโค้งสุดท้ายเบิ่งใหม่
มอๆ ว่าคุณพ่อเพิ่นจะ
แต่ว่าคันหามันย้ำมือคือ 39 อยู่ก็สิว่า 39 คือเก่า คันมันเปลี่ยนแปลงอะไรก็จังสินั่น
จังสิว่า
จังสิว่า
มันบ่แน่แล้ว เนาะ หาครูบาอาจารย์เพิ่นฝันนิมิต
แม่น
จังใดหามันมาตรงกันเนาะพ่อเนาะ
มาตรงกัน เพราะว่ามันก็เข้าตรงกัน งวดว่าเงินเมื่อเข้าตรงกันกับของเรา เรียกเข้ากัน ครับ เพราะเข้ากันสองสามงวดแล้วล่ะ งวด 58 ก็เข้า เข้ากันกับของเรา 85
โอ้ ดีคักตัวเนาะ
เรางวดนั้นเราให้ แม่นอยู่ เราให้ 6 ก็ให้ 8586 งวดอันมันออก 85 นะ
ครับผม
เราให้ 8586 สองตัว ของเราน่ะ มันก็เลยมาออก 85
ครับผม โอ้
นั่นล่ะ
เต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ของพ่อมันก็เข้า 85 คือกันบัดนี้ มันก็ตัวเดียวกัน
มันก็ซ้ำย้ำให้กันตัวเนาะย้ำทั้งอ้อมเลย
แม่น
คือมั่นใจเลยแหละ สอง
สองอาจารย์
สองอาจารย์
สองอาจารย์อยู่วัดเดียวกัน
เออ อันหนึ่งอาจารย์พระ อันหนึ่งเป็นอาจารย์ทั้งธรรมพี่น้อง เพิ่นมีที่ไปที่มาของเพิ่น อืม ถ้าเลขอันน้ำตาเทียนนี่คือต้องมีการรักษาบ่แม่นว่าอยู่ดีๆ
บ่มีเฮ็ดเอาโลด
ต้องมีคนมารักษา
เอามันงวดนั้นนั่งเขาคักเลย มันเข้ามาแต่จริงมันก็เข้าตลอดตลอดเลย
อืม
มันไปมีคนมาอาบน้ำมันก็เข้ามา
อ่ะ
บอกมันออกเขาเอ็นหนึ่งมันก็คนอยู่ข้างบ้าน มันก็เห็นอันเฮ็ดน้ำมันถือจังซี่ล่ะ
อ่ะ
บ้านมันก็เลยว่าไปอาบน้ำแล้วมึงกันหน้าเด้อ
เออ
ไปอาบน้ำเพิ่นกันด้วย มันก็เลยมาอาบน้ำมาอาบน้ำก็ได้อาบให้เขาเฮ็ดอาบให้เขาบ้านมันเลยเรียกมันเลยเกิดสองหา
โอ้ เออ อ่า
มันขึ้นในน้ำขังมนต์
เออ
ขึ้นมาสองหามันได้30,000เด้
โอ้หาเรื่องซื่อๆดิติ
หาเลี้ยงซื่อๆนี่
<laughs> ว่าอันเฮ็ดแต่มันมุนน้ำมนต์เขาคันบ่มีแนวเฮ็ดนี่ก็คือบ่เห็นบ่ได้เลขกันบ่
บ่เห็น
เออเพิ่นก็เลยว่าเอามันล้างเฮ็ดอาบน้ำมนต์มันก็ดีแล้วเนาะพอเนาะมันก็ดีบ่แม่นว่านั่นเด้เฮ็ดเฮาบ่เป็นหยังเฮาก็เฮ็ดอาบเฮาก็ล้างคือหยังเฮาอาบน้ำนี่แหละเนาะ
ล้างอาบถ้วยอาบน้ำออก แม่น
อืมมันก็ดีพี่น้อง โอ้
ว่ามันเข้ามาเรื่อยๆมันว่าเข้าเลขมันเข้าเรื่อยๆถือมาตลอดนั่นล่ะเลขคันมันขึ้นมาแม่นๆโลด
อืม อืม อืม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 
แต่กี้มันหนึ่ง293 95อิหยัง630มันเข้าคัก
เออ
630ออกสามตัวเต็มๆเลย
โอ้
630ออกสามตัวเต็มๆ
อืม
คันว่านั่นมันก็เข้าเลขคันมาเทียมันก็เข้าเลขหน้าเอาเลขหน้าเข้าเลขท้าย
อ่ะ ครับ
มันสิออกไปจังซั่นมันสิออกไปเรื่อย
อื
ถือตลอด
มอืม
เพราะว่าที่มีผู้มาอาบก็แต่ได้รักษาคนเฮ็ดหยังคนมันสิเข้ามันสิเกิดเป็นเลข
อ่ะโอ้เขาจะได้มาทางนี้เลยเป็นบ่เพิ่นจะให้แบบนี้เลยเนาะ
ครับมันจะให้แบบนี้
เผื่อผู้มันอาจจะบ่เขียนให้ก็บ่จักแม่นบ่มันต้องมีที่ไปที่มาเนาะพอเนาะมันบ่ใช่ว่าเป็นเรื่องบังเอิญ
บ่แล้วบ่แม่นว่าสิเฮ็ดว่าสิไปนั่งเฮ็ดเอา
อ่า อ่า
เลขโดยตรงเลย
อืม
คนมาอาบน้ำคนมารักษา
อืมอืมอืมโอ้เอาพี่น้องเนาะ
ถือ คนใส่คนหยังมันก็เฮ็ดหมดผีเข้าผีหยังมันก็เฮ็ดหมด
อืม
เป็นป่วยบ่ฮู้จักสาเหตุก็เฮ็ดหมด
อ่าคือ
ไปหาโรงพยาบาลบ่พ้อหยังแต่ว่าหั้งป่วยนี่ก็เฮ็ด
อ่า อ่า
ก็รู้ว่ามันเป็นหยัง
ชันสูตรบ่พอติหาบ่พอติ
ครับ หาบ่หาสาเหตุบ่พ้อก็มา
อืมอืม
ก็เจ้ามาหาดูหลายคน
อ่าอ่ามัน
ส้มแขนดอกไม้พวงมาลัยเต็มคออยู่เป็นบ้าครับที่เบิ่งกลับมา
โอ้อืมอืมเอา
ก็มาก็เศร้า
มันเป็นทางเลือกเด้อพี่น้องเด้อ
ว่ามันแม่นเดี๋ยวมันเขาเจ้าไปหาผัวทั้งอื่นหมดแล้วบ่มีหม้องไปแล้วจังมาหา
อ่าอ่าอ่า บางคนมันก็บางคนก็ถืกจังซี่เนาะแม่ ถืกกับอันนี้บางคนก็ถืกยา
แม่นแต่ว่ามันแบบว่าเฮานั่งเบิ่งนี่ว่ามันเป็นด้วยโรค
ถืกว่า นะ
หรือว่าเป็นน้ำมีแนวมาต้องมาซูนหรือว่าเป็นน้ำกรรมน้ำเวรนี่มันก็ฮู้
อืม โอ้จะดูเด้อ
แม่นเพิ่นสิบอกโลดคุณพระเพิ่นสิบอก
โอ้
เพิ่นสิบอกว่ามันเป็นนำนั่นเด้อ มันเป็นนำนี่นี่เด้อ คันว่ามันเป็นนำโรคก็ไปหาหมอ
เฮาก็สิแนะนำไปซั่น
แม่น คันว่าบ่แม่นโรคดอก มีแนวเฮ็ด เพิ่นก็สิแก้ให้
โอ้
มันก็สิเซา ทีหนึ่งมันก็เป็นมาแต่เกาหลีพุ้น
ไปเมืองนอก
ไปเมืองนอก ไปเป็นมาแต่เกาหลี
โอ้
มาหาปัว มานำบ้านปัวไสก็ไปหมดทุกหม่องทุกบ่อน ไปหมดทุกหม่อง บ่มีหม่องจนหมดหม่องไป เป็นตัวแข็งทื่อเนาะ อวยตัวจั่งซี้ อวยไปหมดตัว จั่งอวยได้ นอนก็บ่หลับ ไปหาปัว ปัวมาตลอด ก็บ่เซา ไปหาพระบางดังก็ไป แต่ถามว่าไปปัวไสนั่น ไปหมดคู่หม่องแล้ว พ่อ ก็เลย มันก็เลยมาหา ก็เลยเฮ็ดให้เขา เขาก็เลยเซา ไว้ วันดีพี่งาม
มาถืกหม่องซะติ
ก็เลยเซาหมด
โอ้
แต่กี้คนบ่เป็นตาเอา บาดนี้ ห้วย เกลี้ยงคอนลอน
โอ้
มันเซาดิ มาแต่ภาคใต้มันก็มา มาไปหาปัวหมดคู่หม่อง มันบ่เซา ก็เลยมาให้ปัวให้
เอา เป็นจั่งใดก็จั่งรอเนาะพ่อเนาะ ครับ โค้งสุดท้าย มอๆ เดี๋ยวทีมงานจะมาตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพ่อเพิ่นได้มาดีๆ ก่อน
เบิ่งใหม่ก่อน มันบ่ทันได้ชัด แต่ว่ากำลังสิหาเงินสร้างคือกันละ สิหาเงินสร้างคือกันนะ หา มันดลบันดาลเทวดาเพิ่นซอยมา
ครับ
ทางนี่หาเอฟซีเพิ่น ผู้ใดใจบุญใจกุศล ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้าง หาได้โชคได้ลาภ เพิ่นอยากซอย มันก็สิได้ซอยกันเนาะ
จะได้เร็วกว่ากัน
ได้เร็วกว่ากัน
เนาะพ่อเนาะ
ได้เร็วกว่าแนวอื่นเนาะ
เอา ใจถึงว่าพี่น้องไปหากู้หนี้ยืมสินมา
มาซื้อที่
ซื้อที่ถวายวัด บ่แม่นซื้อที่เจ้าของนี่ ซื้อที่ถวายวัด ซื้อที่ แล้วก็มาสร้างศาลาพร้อมพี่น้อง ถือว่าสุดยอดมากๆ อันนี้เพิ่นก็อยากสร้างแบบสุดอันนั้นเลยเนาะ ก็เป็นจั่งใดก็จั่งรอกันอีกครั้งหนึ่ง กดติดตามไว้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ไว้เนาะ สำหรับแนวทางเปิดตัวมาใหม่ เป็นชื่อพ่อจารย์สีเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเป็นมัคคทายกอยู่วัดนี้ละพี่น้อง หม่องเพิ่นสิสร้างนี้ละ จั่งใดจั่งว่ากัน จะมาตามให้โค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งกับความฝันอาจารย์เพิ่น มันจะตรงกันบ่ คันตรงกันเฮาก็สิได้หยุ่มใส่ เพราะว่าห้างวดเข้ามาตรงกันพี่น้อง เนาะ รอติดตามไปพร้อมๆ กัน เอายกจักแจหนึ่งพ่อ เอาเบื้องต้นครับผมเนาะ คุณพ่อเพิ่นว่า
เบื้องต้น
ตัวนี้ ตัวนี้ตามคือเก่า เพราะว่ามัน
ถ้าอยากให้ตามยกตัวนี้ เพราะว่ามันเคย <laughs> มันเคยแล่นนำก้น คันงวดนี้มันบ่มา ว่าแต่มันบัดมางวดนำก้นจังซี่ มันหลายเที่ยแล้ว
เฮาบ่อยากปล่อยอยากถิ่มแน่ติ โอ้
แต่ซุมแม่ออกเพิ่นก็ว่าเลขเรามันออกนำก้นว่าซั่น
ผู้ใดก็ว่าอยู่ติ
คันบ่ออกงวดนี้มันสิออกนำก้นว่าซั่น
โอ้ เขาเจ้าก็ฮู้จักคือกัน
ฮู้จัก เขาเจ้าถืกนำเรื่อยเนาะ
เออ มังไว้คือกันเลยตัวนี้
เขาเจ้าถืกนำเรื่อยคือกัน อ๋อ งวดว่าหั่นเขาเจ้า งวดมันออก 06 เขาเจ้าก็ได้นำหมด